ສະບາຍດີທຸກຄົນ ตอนนี้คืออยู่ที่สถานีรถไฟ อยู่ทางในแล้ว เข้ามาทางในแล้ว คนคือโคตรหลาย <coughs> เห็นไหม ทางนอกก็เต็ม ทางในก็เต็ม คนคือแบบหลายแฮง แบบว่า โอ้โห ช่วงนี้คือแบบว่า รถไฟจะไปที่เทื่อละสองคันนะทุกคน เที่ยวหนึ่งมีสองคันที่ไปนำกัน บรรจุเที่ยวหนึ่งก็อย่างน้อยก็ 1,000 คนต่อเที่ยว แต่ว่ามันสองคันก็สิประมาณ 2,000 คนต่อเที่ยว คือแบบว่าคนหลายแฮงทุกคน แต่ละเที่ยวเต็มหมดเลย จ่อยหาจองปี้มันได้เที่ยวสุดท้ายเที่ยว 7 โมง เพราะว่าตั้งแต่เช้าจำแลงเต็มทุกเที่ยวเลย เพราะว่าเขาเจ้าซื้อไว้หมดแล้ว ผู้ใดสิไปเขาเจ้าก็ซื้อผ่านแอป หรือว่ามาซื้อหน้าสถานีอิหยังแบบนี้ คือแบบว่าคนหลายแฮงช่วงนี้ แบบว่าປົກກະຕິຖ້ຽວໜຶ່งมันสามารถบรรจุได้คนประมาณอยู่ที่ 1,000 คนขึ้นไป แต่ว่ามามื้อนี้นี่ อันเที่ยวที่จ่อยจะไปมันมีสองคันเลยพร้อมกัน มันจะต่อกันไป คือจั่งว่า รถไฟตำกันนั่นล่ะ แล้วมันก็คือจะได้ประมาณ 2,000 ปลายคนขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เว้าแล้วกะไป บาย